คือแบบ ดกมากเลยนะมะเขือ <laughs> ดูมะเขือคือดกมากเลยนะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม เนี่ย คือ เขาดกมากนะ แล้วก็ นู่น ต้นเตี้ยมากเลยคือแบบว่า เขาจะทาน ผลเขาไหวไหม คือที่คำถามเนี่ยคือแบบเขาจะทานผลเขาไหวไหมเพราะว่า ต้นเขาอะเตี้ยมากนะ ดูลักษณะต้นเขาสิ ฮะ ดูต้นเขาเนี่ยคือต้นเขาเตี้ยมากเลยนะ เขาจะทานผลเขาไหวไหม ที่คำถามเนี่ย คือเราก็ไม่เคยปลูกไง เราไม่เคยปลูก บิกิต เสียงเนี่ยชัดเจนเนื้อ โนแบบหัวแตกเลยนะ เอ้าทำไมกล้องรถมันไม่โฟกัส กล้องรถไม่โฟกัสนะทุกคน เออเขาเป็นอะไร กล้องอารมณ์เสียกับลูกบ่ กล้องอารมณ์เสียกับลูกบ่ลูก ร้องไห้ไม่หยุดนี่นะ ไม่โฟกัสเลย ถอนหญ้าออกให้ด้วย เฮ้ยที่นี่คนเดียว มีคนเดียวก็เท่ากับว่ามี 2-3 คนอเมริกาเว้ยลูกนะ เอาแต่ใจ Don't cry, don't cry, okay? Don't cry, okay?
Okay.
อือฮึ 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 Be good, okay?
Okay.
Okay. Love you คุณเด้ โอ้ย จักจะแม่นคือพ่อเพิ่นคัก เวลาเพิ่นเครียดให้เพิ่นหยังให้จั่งซี้ จะแม่นคือพ่อเพิ่นคัก ไปหอมแก้มก็หายเครียดจั่งซี้แหม จะแม่นมันคือพ่อเพิ่นคัก ตื่นมากินแล้วนอนต่อเด้อ ฝันดีค่ะพี่พา ขอบคุณมากๆนะคะ ไปนอนต่อเลยค่ะ พี่พาเข้างานดึก ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดใบบวบออกสักหน่อย คือแบบใบบวบเยอะยุงก็ชุมนะคะ ก็ตัดเขาออกสักหน่อย ใบเขาใหญ่ แล้วเขากำลังออกผลให้อีกนะคะ รอดูผลของเขานะ จะได้กินอีกไหม รอดู เขาจะให้กินไหม <laughs> นี่อะไร เนี่ยค่ะ ผลบวบ